สวัสดีค่ะวันนี้ คุณย่ากับคุณหลาน จะเล่นคำคมกันนะคะ ซึ่งก่อนเล่นคำคมนะคะก็จะต้องนับ จำนวนเบี้ยก่อนนะคะให้ได้ เท่าไหร่นะลูก
104
104นะคะ104ตัว มันก็จะมี อยู่104นะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวดูนะคะนี่ก็ตรงกระดานนี้เขาก็จะบอกไว้นะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆเขากำลังนับ ให้ได้104ตัวถ้าขาดหายไปก็เล่นไม่ได้ ครบไหมคะ104
ครับ
ครบเอาใส่ถุง เล่นนะคะ พอตรวจสอบเบี้ยเสร็จแล้วก็เริ่มเล่น ตอนนี้ผู้เล่นแต่ละฝ่ายก็ เอาขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวจับ เสี่ยงทายว่าใครจะได้เล่นก่อนมาดู ไหน โอ้ตัวนี้ได้เล่นก่อนนะคะตัวว่างตัวแบงค์นะคะอันนี้ พวกเธอเล่นก่อนเลยลงมือ แล้วก็จับขึ้นมากี่ตัวครับ
9
9ตัว9ตัวนะคะเสี่ยงทายแล้วได้เล่นก่อนก็จับมา9ตัว อันนี้คุณย่าจับได้นะคะตอนนี้เราเล่นกันกลางคืน
ลงคำว่าปลาครับ
<laughs> ลงคำว่า
ปลา
ปลา
8 แต้ม
ปลาได้กี่แต้ม
8ครับ
8แต้มมาได้เลยนะคะบิงโกนะคะคำว่ากระแซะ นะคะกับคำว่าแปและก็คำว่าซานะคะ เอาเลยเอาอะไรดี ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดี <laughs> อะไรอะ สด สัตว์ อะไรก็ไม่รู้ ได้สดคำเดียวค่ะได้10แต้มได้10แต้ม10แต้ม ต้องใช้สมาธิหน่อยนะคะเล่นต้อง คำศัพท์นิดนึง อ๋อ นี่มี
โอ้
ว้าวหลายหลาย ลง ขยาดค่ะขยาด10 12 15ค่ะ15 <laughs> อาจจะลงอะไรฝั่งนั้นจะลงอะไร เห็นยังเมื่อกี้เห็นยังจะลงอะไร
โอ้ยเนี่ย ยังไง
นู่นไปถ่ายฝั่งนู่นก่อน จะลงอะไรนั่น
สอง สาม สามก็เจ็ด 11
อะไรคะ
11
เท่า เท่าเอาละเอาละ เท่าเท่า
เออ มาก็มา
เท่าเท่า <laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรดีเท่า เราก็ไม่มี หยุดก่อนก็ได้เด้อ ลงคำว่า
ปอกระเป๋า
มีความหมายไม่ดูดีๆนะ เราก็ไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกันนะเนี่ยคำ ตอนนี้ก็ให้ฝึกให้ดูใช้โทรศัพท์ ตรวจสอบคำไปด้วยนะคะ ตอนเขากำลังคิด ข้างบนมีคำว่าแผลหมุนได้ลูกหมุนได้ถ้าไม่ถนัดหมุนเลยค่ะ
อ๋อ
หมุนได้ไหม หมุนได้ไหนดูสิ มีตัวว่างอยู่หาได้อยู่ครับ ลงคำว่าอะไรดี ดูตรง ตรงที่ไม่ได้สี่เท่านะลูก
เม่นก็แม่ครับ
อะไรนะ
เม่น
เม่นกับแม่กับผลมีใช่ไหมครับ ผลเช็คแล้วนะ
ไม่มีว่ะ
ไม่มีอ้าวเดี๋ยวไหนดูสิมีคำว่าอะไร แม่แม่ก็ไม่ได้อะ เนี่ยเอาตัวว่างสิ
ทะเลจ้ะ
เนี่ยไม่งั้นก็เอาไอ้ตรงสีเท่าน่ะนาย
ก็ยัง
อ่ะโอเคคำว่า
กระดาน
กระดานกับได้คำว่าอะไรด้วย ฝัด
ปัด
เอาลองนับแต้มลูกลองนับแต้ม
หนึ่ง
ตัวแบงค์นี่สามารถใช้กับใช้แทนตัวไหนก็ได้นะคะเอาลองนับแต้มให้ดูหน่อยค่ะ
สอง หนึ่งสอง
เอาช่วยกันเลยช่วยกันเลย แล้วข้างล่างล่ะ
ห้าหก 6บวก
6บวก
4
4เป็น
10
10 10รวมทั้งค่าบิงโก
50
เท่าไหร่นะเมื่อกี้ได้10แล้วเหรอได้50ใช่ไหมคะ ตอนนี้ คุณย่าลงคำว่าโกรธหลานลงคำว่าฐานได้คำว่าฐานกับคำว่าโน ผ่านไปแล้วใครชนะคะ
ไม่รู้
<laughs> ยังไม่ได้รวมเลยคุณย่าชนะเดี๋ยวเกมสองนะคะเดี๋ยวเกมสอง ดูต่อเลยเกมสองนะคะ เกมสองเอาใหม่เอาใหม่